จากความเชื่อที่มีติดต่อกันมาอย่างยาวนานของแหวนนพเก้าพิรอด ที่เชื่อกันว่าจะนำพาซึ่งความสิริมงคลมาสู่ผู้ครอบครอง ทำให้ผู้สวมใส่พบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตด้วยประการทั้งปวง เป็นเลิศด้วยความสุขทั้งปวง จึงถือได้ว่าถ้าผู้ใดมีไว้ในครอบครอง ก็จะได้รับสิริมงคลสูงสุด โดยมีความหมายเป็นมงคลดังนี้ แหวนนพเก้าพิรอด ประกอบด้วยรัตนชาติ เก้า ชนิด หนึ่ง เพชร เพชรนำพาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวย ยิ่งใหญ่ชนะศัตรู ทับทิมหรือมณีแดง นำพาซึ่งความสำเร็จ สมหวัง อำนาจบารมี อายุยืน มรกต นำพาซึ่งความเข้มแข็ง กล้าหาญ ป้องกันอันตรายทั้งปวง บุษราคัม นำพาซึ่งความมีเสน่ห์ เป็นที่รัก เมตตามหานิยม โกเมน นำพาซึ่งสุขภาพที่ดี อายุยืน ไพลิน นำพาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวย ความรัก เมตตากรุณา มุกดาหาร นำพาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ชนะศัตรู เพทาย นำพาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวย ชัยชนะ สุดท้าย ไพฑูรย์จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา อารักษ์คอยปกป้องรักษา ปราศจากพยันอันตรายทั้งปวง เหล่านี้ทำให้แหวนนพเก้าพิรอด เต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณ ความเป็นสิริมงคล จึงมีผู้เสาะแสวงหาเพื่อที่จะได้มาครอบครอง วันนี้ Maithong99 ได้ออกแบบแหวนนพเก้าพิรอดขึ้นมา เป็นชิ้นงานพิเศษ ให้มีขนาดสวมใส่สบาย ใส่ได้ในทุกๆวัน ให้เป็นแหวนอีกหนึ่งวง ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นสิริมงคล เคียงข้างบารมีเศรษฐีมีสุขทุกๆท่านค่ะ